สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับพามาตามแนวทางของพ่อแสวงครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย
สูตรนี้
หกสิบห้าครับท่านผู้ชมพี่น้อง
บานนี้
ครับ มาเบิ่งมาชมน้ำกันเนาะครับเนาะ
เลขล่างมันก็หัน
ว่าพ่อแสวง
ศูนย์สามแม่นปะ
จะให้ตัวใดครับ
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าพ่อแสวงจะให้แนวทางตัวใดครับ
สี่ เด็กล่าง
ครับผม
อืม
ล่างเด่นเก่านะครับผม
เรียนเก้า ท่านสิซื้อว่าสิซื้อวันเสาร์ สิอันแล้วว่านี่ไหม
เอาคืออันไว้เดี๋ยวอ่ะ
มันสิอันตัวนี้นี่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 
ครับผม
เนี่ย
ตัวใดพ่อ
เนี่ย
ครับ
เออเก้าสามเขาสิอันแล้วว่านี่ไหม
โอ้
ครับ
เออ มานี่ ตัวนี้ก็ซื้อย่างงากนี่
อ่าเก้าห้า
ถามเขาเมื่อเช้าเออนี่ตัวหนึงเอง
ครับ
ครับพ่อ
อืม ตัวนี้ยังบรรเทาอยู่นี่ อืม
อันนี้คือพ่อเด่นเก่าเลยแมันบ่ครับผม
อืมเรียนเก้า เอา
เก้าแปด
ครับ
เท่านี้ละ
ครับผม
ครับพ่อ
อันนี้เลขบน
ครับผม
อันนี้ล่างน้อยเนาะ
อ่าพ่อ
ครับผม
อันนี้ล่างเด้อ
ล่างครับ
เก้า แปด หกเจ็ด
ครับแปดหกเจ็ดครับผม
อืม ได้แปด ได้เก้า ได้ศูนย์
ครับ
ได้หนึ่ง ได้สอง ตัวนี้เด่นสามหนึ่ง
อันนี้คือบนเนาะพ่อเนาะ
อืม
สูตรบนนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เด่นสาม
ครับผม
บานนี้ก็ติ ปลาปลาไปไหนดิที
ครับ
เออ
ครับ
ของแท้ดิ จะลืมที่สามตัว
ครับผม
ครับพ่อ
อืม
อันนี้เป็นชุดบน
ทำทำ
ชุดบนนะพ่อเนาะนี่เนาะ
ชุดบนเออชุดบนชุดบน
ครับผมชุดบน
ครับ
จะลืมเป็นเด็ดขาด
ครับ
อืมมันมาหอดสามศูนย์แล้ว สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง
ครับ
ครับ อันนี้เพื่อนเอิญสูตรยังครับคุณพ่อเนี่ย
ตัดถ่ายเนาะ
ครับผม ศูนย์แปดเก้า
นี่แหละตัวมักตัวสิซื้อเย็น
ครับผม
ครับ
มาเอาลวกก้อนมันออกรอบข้างแม่มันออกแปดหกเจ็ดมันอยู่นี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 ่มันวนมาอยู่นี่นี่
ครับ
ครับผม
อืม
เออกับมันสิวนมันสิวนมานี่อีกนี่นี่
ครับ
ครับ
แล้วบักสองกับบักศูนย์นี่ศูนย์หนึ่งสองนี่
ครับ
ครับ
เออนี่หมดก่อนมันวนอยู่นี่นี่นี่แปดหกเจ็ดมันอยู่นี่
ครับ
อืมเดี๋ยวมันจะต้องไปเฮ็ดสามตัวไว้นี่
ครับผม
นี่ตอนนี้ละ
ครับพ่อพอบ่มีตัวเน้นบ่พ่อเน้นตัวไหน
ฮะ
ชุดล่าง
ส่วนล่าง
ครับมีตัวตัวเน้นบ่ครับผู้เพิ่นเพื่อผู้เพิ่นงบหน่อย
เนี่ย
เก้าสาม
เก้าสาม
ตัวเดียวชุดเดียวเลยนะพ่อเนาะ
อืมนี่ละ
เก้าสามเก้าหก
เก้าสามเก้าหก้
โอ ครับผม
อืม
แล้วเลขบนเนี่ยค่ะ
เอ้าเลขบนกับซุ้มนี่ละ
นี่ดิ
เน้นในตัวใดค่ะ
ฮะเลขบน
เน้นในตัวใด ค่ะ
สำคัญเด้อเด้อ
ครับพ่อ
ครับ
อืมเต้าเต้าอยู่นี่มันบ่มี
แต่ว่า บ่มีที่พ่อในชุดนั้น
เออมัน
อ่า
ครับผม
ครับพ่อ
อ่า
อืม
นี่อันนี้คือตัวเลขของคุณพ่อแสวง
เอา
เออ
นะครับผม
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรนะครับคุณพ่อนี่
หืม
สูตรนี่เขาเอิ้นสูตรหยังครับ
สูตรนี่
ครับผม
สูตรเลี้ยงเลข
อ๋อสูตรเรียงเลขนะครับเนาะ
สูตรเลี้ยงเลขอันมันแนวเขาเอามาแตะไก่เนาะ
ครับพ่อ
ครับผม
สูตรมันดีๆมันอยู่ลำปางมันดิ
ครับพ่อ
ครับ
ลำปางมันนี่
อืม
จักบาซื้อว่าจังได
ได้มาแต่ลำปางแม่นบ่พ่อ
บ่ได้นำแต่สำวน
โอ้
สำวนเอามาเฮ็ดปีกายนี่ปีกายพลาดสองเที่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นต้องมาซื้อหลายเที่ยละอันละยี่สิบบาทสามสิบบาทเท่านั้น
ครับผม
ครับ สูตรนี้กลับบ่พ่อ
เนี่ยกลับตัวได้กลับดิ
ได้กลับบ่
เออ
อืม
ได้กลับเอาดินี่
สูตรไปกลับ
ครับ
มักมักมักตัวไหนจังจังเอานะจัง
นะครับเนาะ
อ่า
ซื้อ
ครับ
ครับผม
ถ้ามันออกมาก็ต้องเบิ้งอีกอ้าวมันเข่าอยู่ตัวนี่
ครับผม
รู้ว่ามันเข่าตัวนี้เนาะปึ๊บมันเข่าบนปั๊บมันบ่
ครับ
มันสิเข่าปั๊บมันสิมาตัวนี้ปั๊บเข่าบนนี่
ครับ
ครับ
ตัวล่างก็สิก็สิแล่นหากันแรกแรกตัวสามนี่จังสิไปเบียดใส่ตัวได้ท่อนละบาดนี่
ครับ
เอออาจสิเบียดใส่มาจังสี่ก็บอกว่าถือนี่นี่มันอยู่ใกล้กันอยู่นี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 ่
ครับ
มันสิเบียดมาแปดก็บอกว่าถือ
อื
มันสิกลับไปก็
ครับ
ม
มาอยู่นี่
อ๋อแต่รอบนี้คุณพ่อเด่นเก่าเนาะ
อืมอืมมันมันเบียดกันอยู่นี่นี่ละคันคันตัวนี้บ่เข่าซะเลยนี่นี่ตัวเก่าบ่มี
ครับผม ครับ
แล่นต่ำตัวนี้
ครับ
อืมทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือชุดที่มันมาดูๆนะพ่อเนาะแบบนี้เนาะ
แต่นี่ เออชวนมาดูดู
ครับผม ครับ
เอ้าเข้าได้อยู่ได้ห่างเที่ยก็ได้เออ
ครับผม
เออเออโหเพิ่นเออ
อ๋อนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ลอกให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวเลขมันอาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับเนาะ
ครับ
อืมเอาลอกเอาแล้วเด้อ
ครับ ครับผม
อืม นับเอาอยู่นี่ก็หูจักดอกนี่นี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดือนเก้า
อันนี้เป็นชุดล่างนะพอเนาะ
เออสุดล่างนี่นี่เลข
คือพ่อจับหลักคือเด่นเก้า
เออเดือนเก้าล่าง
ครับก็จับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เออ บ้านนี้เลข
เน้นเน้นเก้าสามกับเก้าหกนะพอเนาะ
เออเดือนเก้าสามเก้าหก
ถ้าเพิ่นมักตัวใดไก่เพิ่นเลือกเอา
เรียกเรียกเอา
แต่ว่าพอฟันว่าล่างนี่เก้าแน่นอน
เออเก้าแน่นอน
แต่ว่าผมมักเก้าหานี่ที่พอ
เออมาเก้าหาเก้าเก้าหาล่ะ
ครับผม
ครับ
เออ
อันที่แบบฟันรางเก่านี่ก็คือตัวกลางนี่ก็คือเป็นตัวที่มันสิมาครับ
เออ ตัวเด่นล่ะนี่
เป็นตัวเด่นเนาะพอเนาะ
เออ
ครับอ
อ๋อ ตัวกืลางนี่
ม
เด่นเก้าเออเด่นสามนี่
เป็นเด่นนะครับผม
ครับ
เด่นสามบนเด่นเก้าล่างนะครับผม
อืม อืม
ครับ
มันก็มีเท่านี้เนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าจุนี่บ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 ่พันมีเลขมีเลขสี่ตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
ครับ
เออมันสิไปแล่นติดตัวใดก็ได้มันสิมันอันนี้
พ่อ ชุดอันนี้ชุดบนพ่อเด่นสามเนาะหลักสาม
เออเออ
ครับ
อ่าก็จะมีสามเก่าชนกับชนกับล่างเด้อ
เออเออมันมันมันซ่อนกันอยู่นี่
ท่านผู้ชมชนกันล่าง
อืมอืม
ครับผม สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองศูนย์แปดเก้านี่เป็นเป็นชุดสามตัวบ่พ่อ
เออเออเป็นเป็นเป็นชุด ชุดของมันอยู่ในนี่ละนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออนี่นี่
เอา ชุดชุดสามตัวหรือถ้ามักศูนย์สามแปดศูนย์สามเก้าของสี่ได้บ่พ่อ
เออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ศูนย์เอาแปดมาไว้นี้เอาเก้าไว้นี้
เอาแต่ว่าพอคือประจับใส่ตัวเด่น
เออเอามันว่อนคล้องเอาขอบมันสักวัน
ครับ
เอาเอาตัวเด่นเก่ามันใส่ได้คือกันนี่นี่สาม
ครับ
โอ้ศูนย์สามเจ็ดอืม
ครับ
อืมก็ก็ได้คือกัน
อืม ครับผม
เพื่อจะเอาไว้ เนาะ ศูนย์ สาม เจ็ด
ครับอืม ครับ
เจ็ดเด้อเด้อ
อืม
ครับผม
อยู่ใต้นี่
ครับพ่อ
อืมอยู่คัก
ครับ
มีเท่านั้นละ
กันแล้ว อ่าซ้ำนี่เป็นบ่พ่อกันแล้วแต่มักเนาะพ่อเนาะ
เออมีเท่านี้เออมีเท่านี้ละ
ครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับ
เออพี่อาจารย์หน้าพี่อาจารย์ย่านเบิ้ง
ครับผม
เออ
<laughs> ครับพ่อ
กินเขากันกันกันเด้อ
เอาครับ
ก็กันอยู่ใส่เลยอยู่
อยู่บ้านบากค่ะ
ฮะ
อยู่บ้านบากไหมค่ะ
มันบางต้องแค่
เอาท่านผู้ชมครับพี่น้องครับแนวทางของพ่อแสวงเด้อครับ ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับผมครับชุดล่างครับพ่อให้เด่นเก้าครับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดกับผมพ่อเน้นที่เก้าสามกับเก้าหกเด้อครับท่านผู้ชมครับหรือชอบคู่ใดกะจับเอาพ่อว่าครับกลับตัวไว้น้ำเด้อครับผมส่วนบนครับพ่อเด่นที่สามครับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองครับพ่อเน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้าครับท่านผู้ชมครับ กลับตัวไว้น้ำเด้อครับถ้าชอบตัวใดกะจัดไปครับสามตัวศูนย์แปดเก้าศูนย์สามเจ็ดครับ ฝากไว้เป็นแนวทาง